คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่มีการถกเถียงอยู่สักพักหนึ่งนะคะ เรื่องที่คุณแพรวพราวแสงทองนะคะ มีการฟ้องเพจชื่อดังเพจหนึ่งค่ะ หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะคะ ตอนแรกก็มีการจับผิดตัวบ้าง แขวนผิดคนบ้างนะคะล่าสุดนี้นะคะ ได้ออกมาแถลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเป็นคนนี้แน่นอนก็ยังยืนยันว่าเป็นคนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะ รอคอยตั้งตารอค่ะว่าสิ่งที่คุณแพรวพราวออกมาแถลงข่าวในวันนั้นมันจะเป็นจริงหรือเปล่ามันจะใช่คนคนนั้นที่คุณแพรวพราวกล่าวถึงหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็มีเพจเพจหนึ่งค่ะ บอกว่าออกมาแชร์นะคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องนี้แหละค่ะ โดยที่คุณแพรวพราวนะคะ ก็ได้แชร์โพสต์ของเพจนี้ออกไปค่ะ บอกว่า ทั้งที่หนูเป็นผู้หญิงมีลูกเล็ก2คนหนู คุณก็ยังเอามาบูลลี่ เอาทีมงานมาแขวนให้คนด่าเม้นด่าเกินผู้หญิงคนหนึ่งที่จะรับไหว ที่แพรวฟ้องเพราะแพรวก็ต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง คุณยังแถลงโกหกหน้าตายแล้วใครเห็นต่าง เล่นงานเอาแฟนคลับไปแขวนด่าหมด แพรวขอบคุณเพจที่ออกมาเสนอข้อเท็จจริง ถึงแม้คุณจะเคยด่าเราหนักเหมือนกันนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็หลายๆอย่างหลายๆเรื่องราวนะคะที่หลายๆเรื่องราวนะคะคุณผู้ชมค่ะที่แบบหลายคนนะคะรอตั้งตารอค่ะพี่น้องคะบางคนเนี่ยก็ว่าคุณแพรวพราวชี้ผิดตัวบ้างบางคนก็ไม่เชื่อกล่าวหาคนผิดมั่วซั่วไปหมดนะคะซึ่งความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องรอหลักฐานแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าไม่ใช่คุณแพรวพราวจะไปกล่าวหาใครปักปั๊มนะคะคุณผู้ชมถ้ามันบ่มีหลักฐานอีหยังตรงกันค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็สิบ่ได้ว่าเนาะค่ะเพราะว่าอันนี้คุณแพรวพราวไม่ได้เป็นคนหาหลักฐานเองนะคะรวมถึงตำรวจเอ่ยนะคะรวมถึง ไปขึ้นโรงขึ้นศาลจังซี่เนาะค่ะพี่น้องคะมันก็ต้องมีหลักฐานกันก่อนนะคะบ่แม่นว่าสิไปกล่าวหาไผมั่วๆนะคะพี่น้องคะซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ตกเป็นผู้สงสัยก่อนก็ยังบ่อาจสิบ่เชื่อหรืออาจสิบ่แม่นแท้นะคะพี่น้องคะแต่ข้อมูลมันอาจจะตรงกันก็ต้องตกเป็นผู้สงสัยก่อนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะแต่ยังไงแล้วนะคะวันนี้บอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือแบบ เข้าใจนะคะทางคุณแพรวพราวนะคะคุณผู้ชมคะคุณแพรวพราวเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าฟ้ามีใจนะคะคุณผู้ชม กว่าวันนี้จะมาถึงนะคะเป็นระยะเวลาจากพักหนึ่งเลยนะคะพี่น้องคะกว่าสิมาฮอดมื้อนี้เนาะค่ะกว่าหลายๆคนนะคะจะรู้ข้อเท็จจริงกว่าหลายๆคนจะรู้ความจริงมันถูกเปิดเผยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะทางคุณแพรวพราวก็ยังได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะโดยบอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอฟ้ามีตาจริงๆคุณเชื่อไหมถ้าวันนั้นฉันไม่เข้มแข็ง ถ้าวันนั้นฉันไม่เข้มแข็งพอฉันอาจฆ่าตัวตายได้เลยเกลิกไกลอันสนเท่ากับกี้มันคือเรื่องจริง นี่นะคะคุณผู้ชมคะ ที่หลายๆคนเข้าใจว่ามันเป็นคน คนเดียวกันไหมหรือเพจดังเพจนี้เป็นอาจจะเป็น เกย์เป็นกระเทยเป็นตุ๊ดอะไรก็ว่ากันไปแต่ความจริงแล้วนะคะที่ออกมาเปิดเผยตอนนี้ก็คือคุณเกริกไกลนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นผู้ชายนะคะ โดยที่มีเพจกูอีแฉเนี่ยออกมาโพสต์ค่ะ บอกว่าไอ้เกลิกหรือเกิกอีกี้ เพจอีกี้มึงหลอกทุกคนนี่นะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ บอกว่าตอนนี้คือบีบน้ำตาร้องไห้ แสดงละครช่องมิจฉาชีพนี่นะคะ สร้างเพจชื่ออีกี้ในร่างผู้ชาย นี่นะคะคุณผู้ชมคะยังไงก็ต้องรอดูแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปค่ะ ตอนนี้เรียกได้ว่าแฟนคลับหลายท่านเนี่ยมาร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆนะคะ บางคนนี่ตอนแรกก็ยังบ่เชื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหลักฐานมันก็ยังไม่ชัดเจนพอ บางคนก็ว่าจังซี่เนาะค่ะแล้วก็ยังไม่ชัวร์นะคะว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะคะ ล่าสุดนี่ก็ตามที่พี่น้องเห็นเลยค่ะพี่น้องคะตามที่เห็นกันจะๆเลยนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับเนี่ยก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยค่ะ โดยบางท่านนะคะก็บอกว่ากฎแห่งกรรมมีจริง บางคนบอกเชื่อมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะหนูเป็นคนดี ไม่ได้ผิดอะไรฟ้ามีตากฎแห่งกรรมมีจริงค่ะ ใครที่ทำอะไรกับหนูไว้รอดูได้เลยค่ะ ไม่นานนี่นะคะผลกรรมนำทันจ้าตาเห็นเลย นี่แหละใครที่คิดไม่ดีกับคนอื่นกรรมมันติดจรวดจริงๆ เมื่อผ่านเรื่องต่างๆเหล่านี้ไปได้แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากให้แพรวพราวจำคือเพื่อนๆในวงการคนไหนที่รักเราเพราะผลประโยชน์และใครที่จริงใจกับเราให้อภัย แต่อย่าให้ใจอีก นะคะเชื่อมั่นแพรวพราวป้าแจ๋วลุงเคนพ่อก้านมาเสมอนี่นะคะพี่น้องคะหัวอกผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องหอบลูกสองคนไปเลี้ยงเจ็บปวดแค่ไหนกับสิ่งที่สังคมให้อภัยเขาไม่ได้เลย เก่งคักแม่เอ้ยว่าสันพี่น้องค่ะก็ยอมรับนะคะคุณแพรวพราวก็เก่งจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ สู้ๆนะแม่หนูเชื่อแม่มาตลอดนี่นะคะ ที่สุดกับสิ่งที่แพรวพราวเจอบางคนไม่เข้าใจหรอกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งโดนกระทำติดๆกันหนักมากเลยนะ ทุกอย่างมันมีผลต่องานครอบครัวสุดท้ายแล้วแพรวออกมาปกป้องตัวเองก็ยังผิด โดนด่ามาตลอด 6 เดือน แต่นางยังมีครอบครัว พี่น้ององค์กรที่เข้าใจพร้อมจับมือไปด้วยกัน แพรวเก่งและแกร่งมากๆ ยอมรับเลยว่าถ้าเป็นเราคงตายแน่ กรรมคือผลของการกระทำจะช้าจะเร็วมันก็ต้องยอมรับผลนั้นทุกวันนี้แค่กำลังใจให้กันตั้งแต่ต้นจนจบสู้เคียงข้างเสมอนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแฟนคลับบางท่านก็ให้กำลังใจมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะก็ให้กำลังใจกันมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะด้วยความที่เข้าใจกันนะคะคุณผู้ชมค่ะมองแบบใจเขาใจเฮานะคะสิเห็นความสำคัญมองจุดๆนั้นเลยค่ะรักคนไม่ผิดจริงๆว่าแล้วแม่คงไม่เป็นคนแบบนั้นเป็นคนพูดน้อยก็จริงแต่แม่เป็นคนจริงใจผู้หญิงคนนี้รักใครรักสุดหัวใจนี่นะคะพี่น้อง เชื่อมั่นในตัวแม่แพรวเสมอไม่ผิดหวังเลยที่เข้าข้างตั้งแต่วินาทีแรกนี่นะคะ ใครที่เคยด่าแพรวพราวในเพจอิกกี้ตาสว่างสักทีนะ เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่อดทน ให้ด่าเลือกที่จะเงียบวันนี้ดีใจกับแพรวพราวมาก ทั้งที่เป็นเรื่องขิงเขาสองผัวเมีย แต่คนด่าไม่ลืมหูลืมตานี่นะคะ ฟ้ามีตาแล้วเรื่องหนึ่งขอบคุณสวรรค์ที่ให้ความยุติธรรมกับคนดีๆ อย่างน้อยแพรวและครอบครัวแสงทอง เพราะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนแขวนเพราะปกป้องน้อง นี่นะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าแฟนคลับทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าครั้งนี้เรียกได้ว่าคุณแพรวพราวเนี่ยน่าจะโล่งอกโล่งใจลงเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าความจริงไหนๆมันก็ถูกเปิดเผยแล้วนะคะพี่น้องคะสรุปแล้วนะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะอย่างที่แอดได้อ่านให้ฟังเมื่อตะกี้เลยนะคะพี่น้องคะก็ให้เข้าใจตามนี้กันไปนะคะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะพี่น้องก็ให้กำลังใจทางคุณแพรวพราวไปนะคะพี่น้องคะเพราะว่าถ้าเอาตามความเป็นจริงนะคะเพจนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นเพจที่ด่าแรงเหมือนกันนะคะว่าตรงๆเนาะค่ะว่าตรงๆว่าด่าแรงอยู่นะคะด่านี่ไม่เท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเอารูปเพิ่นไปแขวนแบบบ่ดีไปแขวนแบบให้คนด่าไปแขวนแบบไปแต่งเป็นอนาจารจังซั่นจังซี่พี่น้องค่ะมันไม่โอเคเลยนะคะมันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจนเกินไปนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นละเมิดสิทธิเพิ่นหลายโพดนะคะถ้าคุณไม่ชอบเขาคุณจะแค่แบบ หลายคนเนี่ยถูกด่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคุณแพรวพราวเนี่ยเขาไม่ถือสาอยู่แล้วถ้าคุณอาจจะด่าเขาบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เนี่ยทั้งรูปใช้คำหยาบคายใส่เขาอะไรอย่างนี้มันเกินไปนะคะคุณผู้ชมค่ะมันเกินไปจริงๆนะคะคุณผู้ชมก็เลยว่าถ้า มันเป็นคนจริงๆเนาะเพจนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องยอมรับแล้วก็เข้าใจนะคะคุณผู้ชมว่ามันบ่โอเคอีหลีนะคะเป็นใครใครก็ไม่รับหรอกค่ะรับบ่ได้ค่ะพี่น้องคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกินเยียวยาจริงๆนะคะคุณผู้ชมเป็นใครก็รับไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิของตัวเองนะคะคุณผู้ชมค่ะบ่ว่าสิเป็นภัยกับบ่ควรสิถือกระทำแบบนี้นะคะพี่น้องคนเราเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันมีผิดพลาดกันได้กันทุกคนแต่ใช่ว่าจะทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะซังกันหลายปานใดก็บ่ควรสิมาเฮ็ดกันแบบนี้นะคะพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ทางคุณแม่แพรวพราวกันเยอะๆนะคะผู้หญิงตัวคนเดียวที่สู้มาตลอดนะคะคุณผู้ชมคะหลายๆคนก็คือเห็นใจแล้วก็ติดตามผลงานมาตลอดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะถือว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเธอแบบยอมรับนะคะในคำด่าคำว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะคุณผู้ชมขาแหมเธอก็เจอดราม่ากันทุกวันเลยนะคะคุณผู้ชมแต่เธอก็ยังสู้มาได้นะคะอยู่ข้างในใจเป็นหมื่นล้านคำเหมือนที่เขาว่านั่นแหละค่ะคุณผู้ชมขาจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางคุณแพรวพราวกันต่อไปแล้วกันนะคะพี่น้องคะส่วนมื้อนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะต่อไปนะคะก็ให้ ส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ